มาถึงเวลาลดน้ำหนักกันแล้วครับ ถ้าใครน้ำหนักตัวขนาดนี้นะครับผมใน 2 ลัคนานี้นะ รับรองครับคุณจะรวยจะปังอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในปีพศ 2564 นะ ถึงตรงนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามนะฮะกดหัวใจนะครับ และอยากรู้ว่าตัวเองนะครับ อยู่ลัคนาอะไรและน้ำหนักเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้เลย เตรียมเฮกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่น้ำหนักนะฮะ 61 62 64 และ 65 ที่สำคัญคืออย่าลืม 66 ด้วย จะรวยมากๆโดยเฉพาะกับคนลัคนาราศีมังกร และลัคนาราศีเมถุนนะครับผมสองลัคนาราศีนี้นะครับ ได้น้ำหนักเท่านี้รับรองรวย แต่แอบพ่วงเลยนะว่าใครนะครับ น้ำหนัก 86 นะฮะหรือ 68 สำหรับลัคนาราศีเมษจะรวยมาก ไม่เชื่อลองดู ศาสตร์เนี้ยอยาก